ไปครับผม ขุนไม่ขึ้น แต้มพันห้าเลยเหรอพี่ ไปครับดูซิว่าเขาจะเล่นเป็นอะไร ได้ครับผม ม้าเทียม <laughs> ขอบคุณมากเล่นม้าเทียม เราต้องเปลี่ยนแผนอีกแล้วว่ะเขาเล่นเป็นม้าเทียม แล้วก็กินเลยด้วย กินครับ ดันครับ มีลีลาด้วยเว้ยเฮ้ยอ่ะดันครับ กินครับ ดันครับ ไปครับ เดี๋ยวเขาจะต้องดันเบี้ยใส่เรานะครับ ประมาณนั้น ผมดันตัวนี้ไปเลยแล้วกัน เพื่อที่จะได้ส่งเบี้ยไป กินครับ กินครับ ดันครับ ไปครับ ทำไรจะมาดันดันมงดันมา กินชึบกินชึบอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวป้องกันไว้ก่อน ดันตัวนั้น ดันตัวนี้ กินสองสามตัว พึบพึบพึบ อ่ะดันขึ้นไป ดันขึ้นไปก่อนครับ โอ้โหสามตัวสี่ตัว อ่ะดันครับดันครับ ดันครับ มาเราขึ้นชอไป กินครับผม ไปครับ กินเบี้ยครับผม เฮ้ยเดี๋ยวดีไหม ไปก่อนมาขึ้นก่อน นั่นแน่จะมาหงายไว้เฮ้ยไป เรือไปกลำหนึ่ง ทึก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  ดันตัวนั้นกินชึบกินชึบ ไปครับดันครับ ดันครับมาเล่นฝั่งนี้ก็ได้ หงายเปล่าหงายเปล่า หงายนะครับ แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมกินชึบ กินชึบกินชึบ ปะแทงครับแลกกัน พัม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  กินเข้าไป หนีไปตานุนเว้ย ถ้าเรากินขึ้นไปเนี่ยเขาน่าจะเอามากินปะ ไม่ ผมโดดลุกกินเรือแม่งเลยดีกว่าแต้มเปรี้ยวครับ แต้มเปรี้ยวแต้มเปรี้ยว เดี๋ยวเราจะเดินหน้าโคนเป็นเส้นตรงครับดันรัวๆนะท่านผู้ชม เฮ้ยแม่งกรีดเว้ย ดันครับ ดันขึ้นไป ทำไร ดันครับ ดันรัวครับดันรัว เฮ้ยมันกินได้นี่หว่าแป๊บนึงนะ ผมลืมคำนวณตัวนี้นี่หว่า ไปครับ หนีไปไหนครับมามาหนีไปไหน หนีไปตอนนั้นไปครับ เดินขึ้นไปครับ นี่ครับผม ทำไรมันลงมันลุกอะไร ลุกตัวนั่นเหรอ กินชึบกินชึบ ต่อดิครับต่อไปเลย นั่นแน่ ไม่ลงมาเลยครับ ไปขึ้นไปพักอยู่ข้างบนก็ได้ กินครับผม แต่เขาก็จะต้องเปิดลุกใช่ไหม ไปครับไปครับ หนีมาทางนี้ครับ กินครับผม ทำอะไรวะ ไปครับ จอไว้ ทำอะไรวะ แทงชึบ ไปครับ ไปครับ กินเบี้ยมาเร็ว รอยเขากินเบี้ยอยู่เนี่ย อ้าวทำไมพี่ไปกินตัวนั้นล่ะครับเรือผมก็กินนี่ครับพี่ พี่ต้องกินอีกตัวไม่ใช่เหรอพี่กินผิดฝั่งหรือเปล่าเนี่ย อ้าวแล้วเพิ่งจะมาฝั่งนี้อ่ะไปครับ เขาต้องเอาเม็ดปิดเชื่อผม ปิดตัวนั้นก็ลุกตัวนี้ดีครับ อ่ะลุกอีกหนึ่งทีครับผมขอหน่อยครับพี่มันหิว กินเข้าไป ลูกก้อนหนึ่งเท ขอกินเม็ดหน่อยครับ ทำอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ชับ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  อืมเอาไปยาวๆแล้วกันครับยาวๆแล้วกัน <laughs> เฮ้ย แป๊บหนึ่งนะ ลุกตัวล่าง อ่ะ ลุกตัวบนแล้วกันนะครับ หนีไปตานั้นเว้ย ท่านก็ลุกตัวนี้ครับ อืม ตบเรือหน่อยดีไหม ที่ตัวนั้น โอ้โห มันไม่ทันจังหวะว่ะ คือจริงๆก็อยากจะไอ้นี่นะ แต่ว่ามันไม่ทันอ่ะดิ อ่ะ ไป ไล่เรือนิดนึง ดันเรือหน่อยครับ กินเรือนิดนึง กินเรือนิดนึง ดูดิว่าเขาจะดันเรือลงมาลุกป่ะ อ้าวไม่ว่ะ ไม่ได้ดันเรือลงมาลุก ถ้างั้นเราเล่นงี้เลยแล้วกันนะครับ อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยครับ ไปครับ งี้ก็ทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวเรากินเบี้ยอีกตัวหนึ่ง กินเบี้ย ยังไงก็ทำอะไรไม่ได้แล้วจ้ะ ยังไงก็ต้องโดนฟรีอะครับ <laughs> พี่ก็ซิกแซกอย่างเงี้ยแหละ เขาอาจจะขึ้นไปข้างบนก็ได้นะครับ ประมาณนั้น อ่ะ กินเลยครับ ลุกเข้าไป เดี๋ยวเขาก็จะต้องโดนเรือฟรีอยู่แล้วแหละ ถ้าเขาเรือกินแล้วก็เอาเรือลุกก่อน แล้วเดี๋ยวเรือเขาก็จะฟรีนั่นเอง ยังไงก็ไม่รอด โอ้ เล่นงั้นเหรอ อ่ะ ถ้างั้นเล่นงี้ก็ได้ครับ ลุกทีเดียวแพ้ละ ลุกทีเดียว โอ้ ไม่เอาเรือปิดได้นี่หว่า อ่ะ ถ้าอย่างนั้น อืม มาอย่างนี้แล้วกัน อย่างนี้แล้วกัน อย่างนี้แล้วกัน อย่างนี้เรือน่าจะปิดไม่ได้แล้วหรือเปล่า อ่ะ ลุกแล้วครับ เรือปิดไม่ได้ครับ ปิดมาโดนเม็ด โดนเบี้ยทิ่ม ทิ่มครับ เร็ว เรียบร้อย เรียบร้อยครับผม ขอบคุณครับ